จะเกิดอะไรขึ้นเมื่ออาร์เธอร์เฟล็กพ่อหนุ่มจิตใจไม่ปกติครับที่มาพร้อมกับโรคประหลาดเขาไม่สามารถควบคุมการหัวเราะตนเองได้จนทำให้ถูกสังคมในเมืองกอตแทมนั้นเปลี่ยนเขากลายเป็นตัวตลกตัวร้ายที่ส่งผู้คนมากมายไปคุยกับรากม่วงทว่าใครจะไปคิดล่ะครับว่าการกระทำของเขาในครั้งนั้นแทนที่จะเป็นการปิดอนาคตของชายคนนี้แต่มันกลับไม่ใช่แบบนั้นเลย Joker ครับได้แจ้งเกิดอีกครั้งในฐานะพระเจ้าของคนจนและมีสาวกมากมายติดตามตัวเขาเป็นอย่างมากจนหนังเรื่องนี้ครับได้กลายเป็นหนังไม่กี่เรื่องจากทางค่าย DC Comics ที่กวาดรายได้ทั่วทั้งโลกครับสูงถึง 1,000 ล้านเหรียญถึงขั้นที่ว่าผู้สร้างครับจำเป็นต้องสร้างภาคต่อขยายจักรวาลออกมาและคลิปนี้ครับจะเป็นการมัดรวมจุดกำเนิดของ Joker จนไปถึงบทสรุปของชายคนนี้ครับที่ในอนาคตอันใกล้เขาจะต้องกลายมาเป็นคู่ปรับวายร้ายคนสำคัญคู่ปรับตลอดกาลของBatmanสวัสดีครับผมMORBLEทุกคนกำลังจะได้ฟังสรุปในเรื่องหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Joker ภาคที่ 1 และภาคที่ 2สำหรับใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กับแอดมินคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับและถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลยครับ เขามีนามว่าอาเธอร์พระเอกของเรื่องนักแสดงตลกตกอับที่เกิดมาพร้อมกับโรคประจำตัวทางจิตคือเขาชอบหัวเราะขึ้นมาแบบไม่มีเหตุผลไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์เมื่อไหร่ก็ตามที่ชายคนนี้ต้องการแสดงอารมณ์ออกมาเขาจะหัวเราะขึ้นมาอย่างบ้าคลั่งมันก็เลยทำให้ตัวอาเธอร์ประสบกับปัญหาของคนรอบตัวบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นคนรู้จักหรือว่าคนแปลกหน้าเองก็ตามจนตัวของเขาต้องโชว์บัตรผู้ป่วยให้ผู้อื่นได้ดูอยู่เสมอเวลาที่เขาหัวเราะออกมาแบบไร้เรื่องราวเพื่อเอาตัวรอดไปวันๆครับซึ่งอาเธอร์นั้นอาศัยอยู่กับแม่เพียงแค่2คนที่มีนามว่าเพนนีเธอเองก็มีโรคประจำตัวป่วยติดเตียงเช่นกันไม่สามารถออกไปเดินเหินที่ไหนได้สิ่งที่เพนนีพยายามจะเล่าให้กับอาเธอร์ได้ฟังบ่อยๆก็คือเมื่อก่อนครับเธอเคยทำงานให้กับโทมัสเวนมหาเศรษฐีรุ่นใหญ่ไฟแรงซึ่งเป็นบุคคลที่มีทรัพย์สินมากมายที่สุดในเมืองนี้คนหนึ่งเลยก็ว่าได้และเพนนีครับมักจะคอยส่งจดหมายไปหาท่านคนนี้บ่อยๆแต่ไม่เคยได้รับการตอบกลับมาเลยแม้แต่ครั้งเดียวกิจวัตรประจำวันที่2แม่ลูกคู่นี้มักจะทำกันอยู่บ่อยๆก็คือการดูรายการทีวีตลกของนักจัดรายการชื่อดังนามว่าเมอรี่แฟรงคินจนถึงขั้นที่ว่าอาเธอร์มักจะจินตนาการว่าตัวเองครับได้ไปเล่นตลกในรายการนี้จนหลายๆคนทั่วทั้งประเทศเนี่ยยอมรับในตัวเขาแต่ถึงกระนั้นมันก็เป็นเพียงแค่ความฝันลมๆแล้งๆจนกระทั่งวันหนึ่งได้มาถึงวันนี้อาเธอร์ก็ใช้ชีวิตตามปกติของเขานั่นแหละไปเล่นตลกริมถนนครับเพื่อหาตังไปวันๆซึ่งก็โชคไม่ดีของพระเอกที่เขาเองถูกวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งขโมยป้ายโฆษณาของตนเองไปแน่นอนครับว่าอาเธอร์พยายามจะวิ่งไปตามเอามันคืนกลับมาแต่กลับถูกวัยรุ่นกลุ่มนี้เอาป้ายฟาดเข้าไปที่หน้าของเขาอย่างจังแล้วรุมกระทืบพระเอกอย่างหนักก่อนที่เขาจะเดินกลับมาที่บริษัทด้วยความเศร้าสร้อยหงอยเหงาแน่นอนครับว่าเมื่อเพื่อนของพระเอกคนหนึ่งที่มีนามว่าแรนดัลได้ทราบเรื่องนี้เข้า เขาก็แสดงถึงความเป็นห่วงพระเอกขึ้นมาในทันทีแรนดัลได้ตัดสินใจครับมอบปืนกระบอกหนึ่งให้กับอาเธอร์ติดตัวเอาไว้เพื่อให้เขานำมันไปป้องกันตัวเผื่อว่าวันไหนครับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันแบบนี้ขึ้นมาอีกพระเอกจะได้สู้กลับคนพวกนั้นไปได้ถ้านายมีตังเมื่อไหร่เดี๋ยวก็ค่อยเอามาจ่ายฉันก็แล้วกันซึ่งบอกได้เลยครับว่าการกระทำครั้งนี้ของแรนดัลมันจะเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตของชายที่มีนามว่าอาเธอร์เฟล็กคนนี้ไปตลอดกาลซึ่งหลังจากเลิกงานเรียบร้อยแล้วเนี่ยอาเธอร์ก็ไม่วายโดนเจ้านายของเขาเรียกตัวมาด่าเป็นการส่วนตัวถึงเรื่องที่ว่าเขาทำป้ายโฆษณาพังโดยตัวเจ้านายครับไม่สนเหตุผลเลยว่าตัวพระเอกถูกทำร้ายมาแถมยังขู่จะหักเงินเดือนพระเอกที่มีอยู่น้อยนิดลงไปอีกพระเอกเสียใจก็จริงครับแต่ชีวิตก็ต้องดำเนินกันต่อไปจนกระทั่งวันต่อมาได้มาถึงอาเธอร์ก็มีหน้าที่ครับจะต้องไปเล่นตัวตลกในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในนามของบริษัทเขาเพื่อมอบความสุขให้กับคนป่วยที่นี่แต่ระหว่างที่พระเอกกำลังเต้นอยู่นั้นจู่ๆครับปืนที่เขาพกติดตัวไว้ตลอดเนี่ยมันก็ดันตกลงมาจากกระเป๋ากางเกงเฉยเลยนี่ก็เลยทำให้คนไข้แต่ละคนครับที่เห็นเหตุการณ์ในครั้งนี้ถึงกับตกใจครับกลัวผวาดผวากันใหญ่และเมื่อเรื่องนี้ดังไปจนถึงหูของเจ้านายพระเอกเขาก็ไม่รอช้าครับจัดการไล่พระเอกออกจากบริษัทในทันทีซึ่งงานนี้ครับแรนดัลอาจจะโดนร่างแหไปด้วยเขาเองก็ไม่วายโกหกเจ้านายหน้าด้านๆไปว่าเมื่อวันก่อนเจ้าอาเธอร์เนี่ยจู่ๆมันก็มาซื้อปืนต่อไปจากฉันทั้งที่ฉันไม่ต้องการจะขายมันเลยด้วยซ้ำงานนี้ก็เลยทำให้ตัวพระเอกเป็นแพะรับบาปเพียงแค่ผู้เดียวเขาก็เลยเสียใจเป็นที่สุดว่าทำไมเหตุการณ์ร้ายๆต่างๆถึงมักจะเกิดขึ้นกับตัวเขาทำงานก็พลาดถูกไล่ออกแถมเพื่อนยังหักหลังซึ่งหลังจากวันนั้นครับอาเธอร์ก็นั่งรถไฟฟ้ากลับบ้านอยู่อย่างเหงาๆแต่ชะตาชีวิตครับมันกลับเล่นตลกกับตัวอาเธอร์อีกครั้งหนึ่งเมื่อจู่ๆกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งครับที่กำลังเมาได้ที่พวกมันกลุ่มนี้พยายามจะจีบผู้หญิงคนหนึ่งในรถไฟขบวนนี้ที่เธอดูเหมือนว่าจะไม่เล่นด้วยกับคนกลุ่มนี้สักเท่าไหร่อาเธอร์ด้วยความกังวลครับก็ดันหัวเราะออกมาแบบไม่ทราบสาเหตุมันก็เลยเบนความสนใจของวัยรุ่นกลุ่มนี้ครับจากหญิงสาวผู้น่ารักจับสายตาไปที่ตัวของพระเอกแบบเต็มๆและยังไม่ทันที่ตัวเขาจะหยิบบัตรผู้ป่วยออกมาให้กับวัยรุ่นกลุ่มนี้ได้อ่านพระเอกก็จมกองตีนไปเป็นที่เรียบร้อยโดนกระทืบอย่างหนักครับและเมื่อความเครียดความกดดันความรู้สึกลบต่างๆมันได้บีบคั้นพระเอกไปถึงขีดสุดเรียบร้อยแล้วนี่เขาเองก็ไม่รอช้าครับหยิบปืนกระบอกนั้นของแรนดัลขึ้นมาแล้วเป่าพวกนักเลงกลุ่มนี้ไปทีละคนสองคนไปคุยกับร่างม่วงจนหมดเกลี้ยงครับแถมคนที่เห็นเหตุการณ์อันน้อยนิดก็ไม่สามารถระบุได้ว่าคนที่ยิงเป็นตัวของอาร์เธอร์เฟล็กเพราะว่าเขานั้นสวมชุดของตัวตลกอยู่งานนี้ตัวของพระเอกก็เลยลอยนวลมาได้อย่างไม่ยากเย็นนักซึ่งหลังจากเหตุการณ์ความวุ่นวายต่างๆได้จบลงไปแทนที่ว่าพระเอกครับจะมีความเครียดกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นมากขึ้นไปอีกเขากลับรู้สึกได้ปลดปล่อยความรู้สึกบางอย่างในจิตใจออกมาแบบบอกไม่ถูกมันเป็นความรู้สึกดีที่เขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนด้วยซ้ำความสุขที่พระเอกปลดปล่อยออกมาครับแสดงผ่านการร่ายรำหน้ากระจกของเขาจนกระทั่งหลายวันได้ผ่านไป ยาโรคประจำตัวที่พระเอกทานอยู่บ่อยๆมันก็เริ่มร่อยหลอเข้าไปทุกทีในขณะที่อาการป่วยของเขาครับก็กำเริบขึ้นมาบ่อยขึ้นอย่างต่อเนื่องในวันที่พระเอกเดินทางไปรับยาโรคประจำตัวของเขาเนี่ยก็ได้ทราบข่าวร้ายที่ว่าหน่วยแพทย์สังคมสงเคราะห์ที่คอยให้การรักษาอาเธอร์อยู่เป็นประจำอีกไม่กี่วันข้างหน้าครับหน่วยงานนี้จะถูกปิดตัวลงเนื่องจากขาดงบประมาณและตัวพระเอกนั้นจะไม่รับยารักษาอีกต่อไปครับในขณะที่ข่าวในทีวีหลายๆช่องในตอนนี้ก็เริ่มประโคมข่าวกันอย่างหนักถึงกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งครับที่ถูกเก็บอย่างปริศนาณสถานีรถไฟแห่งหนึ่งพอประชาชนได้ขุดไปมาก็ได้ทราบภายหลังว่าพวกนักเลงกลุ่มนี้ก็คือคนมีตังกลุ่มหนึ่งที่เป็นพนักงานในบริษัทของโทมัสเวนมหาเศรษฐีประจำเมืองนั่นแหละแน่นอนว่าโทมัสก็ไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใดเขาออกแถลงข่าวในทันทีครับเพื่อแก้ข่าวให้กับพนักงานของเขาโบยความผิดต่างๆนานาครับให้กับเจ้าตัวตลกที่ลั่นไกนั่นมันก็แค่คนจนคนหนึ่งอย่าไปใส่ใจเลยดีกว่าซึ่งการให้สัมภาษณ์ครั้งนี้ของโทมัสเวนครับมันกลับเป็นการเริ่มปลุกปั่นกระแสสังคมให้คนจนออกมาเรียกร้องกลายเป็นกระแสคนจนต่อต้านคนรวยซะแบบนั้นไปจนหลายๆคนในตอนนี้เริ่มจะออกมาใส่หน้ากากตัวตลกเพื่อเป็นสัญลักษณ์ครับว่าคนจนอย่างเราเนี่ยไม่ควรถูกมองข้ามว่าเป็นตัวตลกจนตัวอาเธอร์ในตอนนี้ครับเมื่อเขาได้รับรู้ถึงกระแสที่เกิดขึ้นในสังคมตอนนี้เขาเองก็รู้สึกถึงความมีตัวตนขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูกแล้วเริ่มยิ้มออกมาอย่างมีความสุขครับพระเอกเดินทางกลับไปเต้นรำระบายความสุขกับแม่ของเขาที่บ้านแน่นอนว่าในตอนนั้นครับแม่อาเธอร์ก็ไม่รอช้าหยิบจดหมายฉบับเดิมครับที่มักจะเขียนอยู่เป็นประจำขึ้นมาซึ่งปลายทางผู้รับก็ไม่ใช่ใครที่ไหนโทมัสเวนมหาเศรษฐีหนุ่มคนนั้นนั่นแหละและครั้งนี้อาเธอร์ก็ตัดสินใจครับขออ่านข้อความที่ว่าในจดหมายหน่อยละกันว่าแม่ของตนเขียนอะไรถึงโทมัสกันแน่จนพระเอกก็ล่วงรู้ถึงความจริงบางอย่างเกี่ยวกับจดหมายที่แม่เขียนในครั้งนี้มันเป็นการเฉลยความจริงให้กับพระเอกได้รับฟังว่าแท้ที่จริงแล้วครับเขานั้นเป็นลูกชายแท้ๆของโทมัสเวนที่แม่ของตนครับเคยท้องกับโทมัสซึ่งแม่เนี่ยเก็บเรื่องนี้เป็นความลับมาโดยตลอดเนื่องจากสถานะของคนสองคนครับมันต่างชั้นกันเกินไปแถมแม่ยังเคยเซ็นสัญญาเก็บความลับนี้กับโทมัสเวนอีกด้วยพระเอกด้วยความที่เขาไม่สบายใจอย่างหนักก็ตัดสินใจครับเดินทางไปที่ปราสาทของโทมัสเวนเพื่อค้นหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้และเมื่อตัวเขาได้ไปถึงหน้าประตูเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เจอเข้ากับเจ้าเปียกคนหนึ่งครับที่มีนามว่าบรูซเวนลูกชายแท้ๆของโทมัสเวนครับที่ในอนาคตนั้นชายคนนี้จะเติบโตกลายเป็นแบทแมนคนปัจจุบันอาเธอร์ในตอนนี้ก็เลยเข้าใจในทันทีว่าเจ้าเปียกคนนี้เนี่ยจะต้องเป็นน้องชายต่างแม่ของเขาไม่มีผิดแน่ๆจนคนใช้ประจำตระกูลเวนอย่างอัลเฟรดต้องเข้ามาไล่ตัวพระเอกไปให้พ้นๆครับออกไปจากประตูของคฤหาสน์นี้ไปเสียซึ่งพระเอกแน่นอนเขาพยายามจะอธิบายความจริงทุกอย่างให้กับอัลเฟรดได้รับฟังอัลเฟรดก็สวนกลับแบบมั่นใจกลับไปว่าแม่ของแกเนี่ยมันป่วยหลอนไปเองคิดว่าตนเองเนี่ยไปท้องกับโทมัสทั้งที่จริงแล้วครับเหตุการณ์นี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแม่ของนายมโนขึ้นมาเองทั้งนั้นพระเอกได้ยินแบบนี้จากปากอัลเฟรดก็จุกในอกขึ้นมาในทันทีเมื่อเขากลับมาถึงที่บ้านครับก็ได้พบข่าวร้ายที่ว่าแม่ของตนในตอนนี้ถูกส่งตัวเข้าโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนเนื่องจากที่ว่าเธอลื่นล้มแล้วมีเลือดคั่งในสมองในขณะที่นักสืบคดีตุยในรถไฟเด็กก็เริ่มจะสงสัยในตัวของพระเอกขึ้นมาแล้วครับว่าเขาน่าจะเป็นคนร้ายในคดีนี้หรือเปล่า แต่ถึงกระนั้นยังไม่มีหลักฐานใดๆมามัดตัวพระเอกได้ ตัดกลับมาที่ทางฝั่งของพระเอกของเรากันต่อครับ หลังจากที่เขานอนเฝ้าแม่อยู่ที่โรงพยาบาลทั้งคืน เขาก็ไม่ลืมครับที่จะเปิดทีวีดูรายการของเมอรี่แฟรงคินที่เขานั้นมักจะดูอยู่เป็นประจำ ซึ่งวันนี้มันก็เซอร์ไพรส์พระเอกเป็นอย่างมาก เพราะว่าเมอรี่แฟรงคินก็ตัดสินใจ เอาคลิปที่พระเอกเคยแสดงตลกในคาเฟ่ขึ้นมาเปิดกลางรายการซะแบบนั้น และแทนที่ว่างานนี้ครับตัวพระเอกจะดีใจ เขากลับไม่เลยแม้แต่นิด เพราะว่าสิ่งที่เมอรี่ทำในตอนนี้ก็คือ เอาการกระทำพระเอกครับในคาเฟ่นั้นมาประจานให้กับคนดูของเขาได้รับฟังว่า การแสดงตลกของพระเอกเนี่ยมันช่างอ่อนกระจอกจริงๆ เขาเป็นนักแสดงตลกที่ไร้ฝีมือมาก อะไรกันไปยืนหัวเราะกลางเวที มันใช่เรื่องซะที่ไหน ในขณะเดียวกันครับ เสียงตอบรับของรายการของเมอรี่แฟรงคินกลับมีคนดูมากขึ้นไปอีก และต้องการอยากให้เมอรี่ทำ EP 2 ของชายคนนี้อีกครั้ง ส่วนกระแสประท้วงโทมัสเวนในตอนนี้ก็ไม่ได้มีทีท่าว่าจะลดลงเลยแม้แต่นิดเดียว คำพูดให้สัมภาษณ์ของโทมัสในครั้งนั้นมัน impact มากๆครับ คนจนมากมายเริ่มจะออกมาบนท้องถนน สวมหน้ากากเป็นตัวตลกให้เป็นสัญลักษณ์ เพื่อทวงความเป็นธรรมครับให้กับคนจนในเมือง สถานการณ์ในตอนนี้มันวุ่นวายเข้าไปใหญ่มากๆ ก่อนที่ภาพเหตุการณ์จะตัดกลับมาที่ทางฝั่งของอาเธอร์กันต่อ เขาในตอนนี้ครับอยากรู้ความจริงเป็นที่สุดว่าสรุปแล้วเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับแม่ของเขาเนี่ยมันยังไงกันแน่ จนถึงขั้นที่ว่าตัวอาเธอร์ตัดสินใจปลอมตัวเป็นพนักงานโรงหนัง เพื่อเข้าถึงตัวของโทมัสครับที่ไปดูหนังในวันนั้น เพื่อขอคุยกับเขาเป็นการส่วนตัวในห้องน้ำหน่อยละกัน อาเธอร์จัดการเล่าเรื่องราวทุกอย่างให้กับโทมัสได้รับฟัง ว่าผมเป็นลูกชายของท่านจริง ๆ หรือเปล่าทำไมพ่อถึงไม่เคยรับผิดชอบอะไรเลยล่ะ โทมัสเองก็ไม่รอช้าสวนกลับไปในทันที ถึงความจริงอีกด้านหนึ่งครับ ว่าตัวเขาไม่เคยตุบตับกระชับมิตรกับเพนนีแม่ของนายมาก่อน เมื่อก่อนครับเพนนีเคยทำงานในบริษัทฉันก็จริงอยู่ แต่ความจริงก็คือ ตัวนายน่ะถูกเพนนีรับมาเลี้ยงจากสถานสงเคราะห์ที่หนึ่งไม่เชื่อก็ลองไปเช็คดูสิจนกระทั่งภายหลังเนี่ยตัวเพนนีป่วยหนักจนไม่สามารถทำงานบริษัทฉันได้อีกต่อไป เธอเลยโดนไล่ออก เพราะฉะนั้นแล้วนายจะไปไหนก็ไป นายไม่ใช่ลูกฉันเฟ้ย พระเอกได้ยินแบบนี้ก็จุกเลยสิครับ จัดการเดินทางต่อไปสืบหาความจริงที่สถานสงเคราะห์แห่งนั้น แล้วข้อเท็จจริงทุกอย่างก็ปรากฏว่าโทมัสเวนนั้นพูดถูกต้องทั้งหมด สิ่งที่แม่พระเอกพูด มันคือภาพในมโนในอุดมคติทั้งนั้น ทั้งที่ในความเป็นจริงครับ มันไม่เคยเกิดขึ้นจริงเลยด้วยซ้ำแถมประวัติยังบอกอีกด้วยว่า ที่พระเอกมีอาการป่วยในปัจจุบันก็เกิดจากการที่ว่า สมัยก่อนแฟนของเพนนีที่เป็นพ่อเลี้ยงพระเอก เคยสร้างประสบการณ์ไม่ดีให้กับพระเอกอย่างหนัก จนเขาครับต้องประสบกับปัญหาโรคร้ายนี้ มันก็เลยทำให้ตัวเขาค่อนข้างโกรธคุณแม่เป็นอย่างมาก จัดการเดินทางกลับมาที่โรงพยาบาลครับ ก่อนที่เขาจะไม่รอช้า จัดการส่งเพนนีไปคุยกับร่างม่วงในทันทีด้วยความโกรธ ในขณะที่ตัวเขาไม่ได้รู้สึกผิดอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว และต่อมาไม่นานครับ สายโทรศัพท์ปริศนาก็ดังขึ้น เสียงปลายสายนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนครับ เมอร์รี่แฟรงคินนักแสดงตลกชื่อดังครับ FC ของพระเอกนั่นเอง คือเขาได้โทรมาเชิญพระเอกอย่างเป็นทางการว่า คลิปที่เขาลงไปก่อนหน้าครับ ที่เป็นการพูดถึงการเล่นตลกของพระเอกในรายการเนี่ยมันได้รับการตอบรับจากผู้ชมมหาศาล เขาเลยต้องการจะเชิญตัวพระเอกครับไปเล่นสดในรายการของเขาหน่อยละกัน ที่กำลังจะจัดขึ้นครับในอีกไม่กี่วันข้างหน้า พระเอกก็ไม่รอช้าสิครับ ตอบรับคำเชิญในทันที เพราะว่านี่เป็นสิ่งที่เขาฝันมาตลอดทั้งชีวิต และแล้วครับวันที่พระเอกรอคอยมันก็ได้มาถึง วันที่เขาได้ยืนอยู่หน้ากล้องจริง ๆ ที่มีผู้คนทั่วทั้งประเทศรอดูรายการของเมอรี่แฟรงคินอยู่ เมื่อรายการเริ่มครับแมรี่ก็ไม่รอช้า เปิดรายการด้วยการเอาตัวอาเธอร์มาแขวนหน้ารายการ พร้อมกับเปิดคลิปตลกที่พระเอกเคยเล่น ว่ามันเป็นมุกที่กากมากๆ เมอรี่ล้อเลียนพระเอกต่างๆ นานา เรียกเสียงหัวเราะจากผู้ชมมากมายล้นหลาม จนเรตติ้งรายการครับทำสถิติสูงสุดอย่างไม่น่าเชื่อ ทุกคนในห้องส่งกำลังมีความสุขแบบที่สุด แต่ไม่ใช่กับตัวพระเอกเลย เขารู้สึกว่าเมอรี่ไม่ได้ให้เกียรติเขาด้วยซ้ำไม่ให้แม้แต่ตัวเขาได้เล่นตลกในรายการจริงๆ เอาแต่พูดจาล้อเลียนเพื่อเรียกเรตติ้ง จนโทสะของพระเอกครับ เริ่มจะกั้นไม่อยู่อีกต่อไป อาเธอร์พูดโพล่งขึ้นมากลางรายการเลยนะครับว่า กลุ่มชายขี้เมาที่ตุยในรถไฟไม่กี่วันก่อน ฉันที่มีชื่อฉายาว่า Joker นี่แหละที่เป็นคนทำคำพูดนี้ของพระเอกทำเอาเสียงหัวเราะที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้ถึงกับหยุดขำ ทุกคนช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ จนผู้กำกับเองก็อยากจะสั่ง cut แต่เมอรี่กลับไม่คิดงั้น เขาต้องการดำเนินรายการต่อ เพื่อถามพระเอกถึงสาเหตุที่เขาได้ทำมันลงไป ว่าพระเอกทำมันจริง ๆ หรือเปล่า อาเธอร์ก็บอกหมดเปลือกครับ ว่าในคืนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง สิ่งที่คนกลุ่มนั้นได้ทำกับพระเอก มันเกินกว่าจะให้อภัยจริง และพวกมันสมควรแล้วที่โดนแบบนั้น แต่เมอรี่ สิ่งที่นายทำในตอนนี้กับฉันก็ไม่แตกต่างอะไร กับสิ่งที่พวกมันทำบนรถไฟกับฉันเลย เพราะฉะนั้นเมอรี่อยากจะฟังเรื่องตลกจากฉันอีกสักเรื่องหนึ่งไหมล่ะ ฉันขอเล่าให้นายฟังเลยละกัน ว่าแล้วพระเอกก็หยิบปืนขึ้นมาครับ เป่าเมอรี่กลางรายการส่งตัวเขาไปคุยกับร่างม่วง ในขณะที่ทีวีกำลังออกอากาศถ่ายทอดสดอยู่ ทีนี้เลยครับความโกลาหลที่แท้จริงก็เกิดขึ้นทั่วทั้งเมือง การกระทำของอาร์เธอร์เฟล็กหรือว่า Joker ในครั้งนี้ มันยิ่งเสริมไฟครับทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองในก่อนหน้า มันยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น คนจนครับออกมาลุกฮือกลางถนน ชื่นชม Joker ว่าเป็นพระเจ้าของพวกเขา สิ่งที่พระเอกทำมันถูกต้องเป็นที่สุด แน่นอนครับว่าสิ่งที่พระเอกทำลงไป เขาก็ต้องรับผลสิ่งที่ตามมาด้วยเช่นกัน เพราะไม่กี่ชั่วโมงผ่านไปครับตำรวจก็ควบคุมตัวอาร์เธอร์เฟล็กส่งเข้าเรือนจำในทันที และพอรู้ว่าเขามีโรคประจำตัวอยู่นั้น โรงพยาบาลครับก็ติดต่อประสานงาน เพื่อรับตัวเขาไปรักษาต่อ พร้อมกับเดินเรื่องคดีทางกฎหมายควบคู่กันไปด้วย ว่าสรุปแล้วครับ การกระทำของอาร์เธอร์ในครั้งนี้ บทลงโทษที่เหมาะสมสำหรับเขา มันคืออะไรกันแน่ ติดตามได้ต่อครับใน Joker ภาคต่อไป ก่อนที่ภาคการจะตัดกลับมาที่โรงละครแห่งหนึ่ง หลังจากการจลาจลได้เกิดขึ้นไม่กี่ชั่วโมงก่อน โทมัสเวนกับครอบครัวครับที่เพิ่งดูละครเสร็จ ก็จำเป็นต้องรีบออกจากโรงละครก่อน พอทราบข่าวที่เกิดขึ้นในตอนนี้เกี่ยวกับทั่วทั้งเมือง เขาได้ออกไปทางหลังโรงละครครับเพื่อหลีกเลี่ยงความวุ่นวายที่เกิดขึ้น และแน่นอนว่าทางหลังโรงละครนั้นมีกุ้ยคนหนึ่งกำลังเดินตรงดิ่งมาหาพวกเขา กุ้ยคนนี้ครับสวมหน้ากาก Joker และต้องการเลียนแบบการกระทำของพระเอก เขาจัดการลั่นไกไปที่ทางฝั่งของโทมัสเวนและภรรยาของเขา ส่งทั้งคู่ไปคุยกับร่างม่วงต่อหน้าต่อตาของบรูซเวนปิดตำนานมหาเศรษฐีหนุ่มรุ่นใหญ่คนนี้ไปตลอดกาล Joker ภาค 2 หนังได้เปิดเรื่องมาต่อจากในภาคที่แล้ว หลังจากที่อาร์เธอร์เฟล็กหรือในชื่อฉายา Joker ได้ถูกตำรวจจับอย่างเป็นทางการ อาร์เธอร์ก็ถูกส่งตัวเข้าคุกเพื่อปิดกั้นอิสรภาพของเขา ระหว่างการพิจารณาคดี และได้รับการรักษาโรคประจำตัวของเขาอย่างต่อเนื่องด้วย และหลายคนในตอนนี้ก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า การกระทำของอาร์เธอร์เฟล็กมันเกินกว่าจะให้อภัยได้ บทลงโทษที่สมควรสำหรับตัวเขาที่สุดเนี่ยก็ไม่ใช่อะไรที่ไหนครับ มันคือชีวิตของเขานั่นเอง พระเอกจะต้องถูกส่งไปคุยกับร่างม่วงเท่านั้น ประชาชนส่วนใหญ่ถึงจะพอใจ แน่นอนครับว่าต่อให้คนเราจะทำผิดมากขนาดไหน คนคนนั้นก็สมควรจะมีอิสรภาพในการมีทนายความ เพื่อแก้ต่างความผิดของตนครับ ให้เบาบางที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แน่นอนว่าทนายของอาร์เธอร์เฟล็กก็พยายามจะทำแบบนั้น เธอจะต้องว่าความยังไงก็ได้ ให้สุดท้ายแล้วอาร์เธอร์เฟล็กจะต้องมีชีวิตอยู่ต่อไป แม้ว่าโทษนั้นครับจะถูกจำกัดอิสรภาพไปตลอดชีวิตเองก็ตาม ซึ่งสิ่งที่พอจะช่วยอาร์เธอร์ได้สำหรับคดีนี้ก็คือ เรื่องโรคประจำตัวของเขาครับจนกระทั่งวันเวลาผ่านไปได้พักใหญ่ การรักษาของพระเอกครับดูเหมือนว่าจะผ่านไปได้ด้วยดี อาการหัวเราะกำเริบเนี่ยไม่ค่อยเกิดขึ้นมาบ่อยสักเท่าไหร่ รอยยิ้มที่มักจะปรากฏในใบหน้าของอาร์เธอร์มันก็หายไปด้วย เขากลายเป็นคนใหม่อย่างแท้จริง เขาแทบไม่ใช่ Joker คนเดิมอีกต่อไปแล้วครับ แต่ทว่าวันหนึ่งสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงพระเอกไปตลอดกาลอีกครั้ง มันก็ได้มาถึง ด้วยการปรากฏตัวของหญิงสาวคนนี้ เธอมีนามว่าลีครับ เมื่ออาเธอร์กับลีได้สบตากันเป็นครั้งแรก ทั้งสองคนสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างระหว่างกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นสารทุกข์สุขดิบเรื่องราวในชีวิตต่างๆ รวมไปถึงคดีความครับที่ทำให้ทั้งคู่ต้องมาลงเอยอยู่ณจุดนี้ แล้วอาเธอร์ก็ได้รู้ความจริงที่ว่าลีถือว่าเป็น FC ตัวจริงของ Joker คนหนึ่งเลยก็ว่าได้ วีรกรรมต่างๆที่ Joker เคยทำเคยให้สัมภาษณ์ลีดูมันไม่ต่ำกว่า 20-30 รอบเข้าไปแล้ว สิ่งที่อาเธอร์เคยทำครับมันวิเศษมากๆเลย เธอรักมันเลยแหละ และลีครับต้องการให้ Joker คนเดิมกลับมาพังงาดอีกครั้ง เพราะฉะนั้นอาเธอร์เฟล็กท่านนายชอบฉันนี่นายจะต้องกลับมาเป็น Joker คนดีคนเดิมให้ได้ อย่างแรกที่นายต้องทำคือการหยุดการรักษาในทันที ซึ่งพระเอกก็บอกไปตามตรงครับ ว่าเขาหยุดกินยามาได้สักพักใหญ่แล้ว นี่ยิ่งทำให้ลีครับหลงรักในตัวพระเอกมากขึ้นไปอีก ความรู้สึกทั้งคู่นั้นมันพุ่งทะยานไปอย่างรวดเร็วมากๆ เกินกว่าใครจะหยุดรั้งไว้ได้ ถึงขั้นที่ว่าทั้งคู่พากันวางแผนแหกคุก ด้วยการจุดไฟเผาโรงละครเบี่ยงเบนความสนใจ และหาทางรับในการปีนออกนอกรั้ว แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็ไปไหนไม่รอด โดนส่งตัวเข้าคุกมืด 2 เดือนในทันที แต่ละคนนั้นแทบไม่ได้เห็นวันเห็นเดือนกันเลยทีเดียวครับ ระหว่างนั้นเองลีไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใด เธอหาทางวิ่งเต้นครับ ด้วยวิธีการที่เกินกว่าใครจะจินตนาการได้จนสุดท้ายลีกับอาเธอร์ก็มีโอกาสได้อยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2 ในคุกมืด และการตุบตับกระชับมิตรระหว่างพวกเขาทั้งสองคน มันก็เริ่มต้นขึ้นมาอย่างเป็นทางการ และเมื่อทั้งคู่ได้กลับมาเป็นนักโทษสถานะปกติ ลีก็ได้รับคำสั่งจากเบื้องบนให้พ้นผิดในทันที เนื่องจากการที่ว่าเธอครับไม่ได้ต้องโทษคดียาวนานอยู่แล้ว ให้เธอออกไปจากคุกเสียจะดีกว่า เพราะการมีอยู่ของเธอในคุกนี้ครับ มันทำให้อาร์เธอร์เฟล็กคนเดิมกลับมา และสร้างความวุ่นวายต่างๆให้กับคุก และแล้ววันพิจารณาคดีครั้งต่อไปของพระเอกก็ได้มาถึง โดยการพิจารณาคดีในครั้งนี้ได้มีการถ่ายทอดสดไปทั่วทั้งประเทศ เพราะว่าคดีของ Joker นั้นเป็นคดีความที่ใหญ่จริงๆ และหลายๆ ฝ่ายจับตามองกันอย่างใกล้ชิด ทนายของอาเธอร์พยายามจะต่อสู้คดีด้วยการอ้างโรคประจำตัว คือโรคสองบุคลิก หรือโรคหลงผิดที่พระเอกไม่รู้ตัวครับว่าตนเองกำลังทำอะไรลงไปอยู่ ในตอนที่เขาถูกบุคลิกของ Joker ครอบงำ ส่วนทางฝั่งอัยการเองก็ไม่น้อยหน้า ต่อสู้คดีกลับไปแบบไม่กลัว ว่าสิ่งที่ Joker ทำลงไปนั้น เขาทำด้วยสติสัมปชัญญะสมบูรณ์แบบ อ้างจากสมุดจดบันทึกของเขาครับ ที่ได้มีการบรรยายความบ้าคลั่งต่างๆ นานาของพระเอก และเรียบเรียงออกมาอย่างปราณีตแถมความเห็นของหมอครับของทางฝั่งอัยการยังบอกอีกด้วยว่า มีความเป็นไปได้สูง ว่าพระเอกอาจจะแกล้งป่วย เพื่อให้ตนนั้นหลุดคดี มันคือการแสดงหรือเปล่า แม้ว่าทนายของอาเธอร์พยายามจะต่อสู้กลับ เรื่องการถูกเลี้ยงดูโดยพ่อเลี้ยงที่ไม่ดีเอาเสียเลย แต่ก็โดนทนายของรัฐบาลสวนกลับทุกดอก จนรูปคดีในตอนนี้ครับ ทางฝั่งพระเอกเสียเปรียบเป็นอย่างมาก ดูทรงจะแพ้คดีสุดๆ มันก็เลยทำให้ตัวลีครับ หลังจากที่เธอได้เป็นอิสระเรียบร้อยแล้วเนี่ย และเธอได้ฟังการพิจารณาคดีอย่างใกล้ชิด รู้สึกไม่สบายใจสักเท่าไหร่ เลยขอคุยกับพระเอกเป็นการส่วนตัว ว่าวิธีการที่ทนายพระเอกทำเนี่ย จะทำให้เขาแพ้คดีอย่างแน่นอน นายจะต้องกลายเป็น Joker คนเดิมให้ได้ และนายต้องว่าความให้กับตัวเอง ไม่ต้องพึ่งทนายสาวคนนั้นแล้วล่ะ ซึ่งทนายเองก็ไม่ยอมสิครับ โดนนางเอกกล่าวหาสักขนาดนี้ เธอเอาเรื่องราวของลีมาแฉให้กับพระเอกได้รับฟังทุกอย่าง ว่าเธอกำลังหลอกใช้คุณอยู่ อาเธอร์ตาสว่างได้แล้ว ลีน่ะเธอไม่ใช่นักโทษแต่อย่างใด เธอนั้นเป็นจิตแพทย์มือวางอันดับต้นๆ ที่ตั้งใจส่งตนเองรับเข้าคุกเพื่อมาหาตัวของพระเอกโดยเฉพาะ และเธอกำลังหลอกใช้นายอยู่ เมื่อพระเอกได้ยินแบบนั้นครับ เขาก็รู้สึกในทันทีเหมือนว่าตนเองนั้นถูกหักหลัง ซึ่งพอสืบประวัติไปมาก็ทราบว่า ทุกอย่างที่นางเอกเคยบอกกับพระเอกมันเฟกทั้งหมด เธอตั้งใจส่งตนเองรับมาเพื่อเจอกับพระเอกจริงๆ คำถามในตอนนี้คือเธอทำมันไปเพื่ออะไร ลีก็เลยขอชี้แจงตนเองอีกครั้งหนึ่งครับ และยอมบอกความจริงทุกอย่างให้กับพระเอกได้รับฟังว่า เธอยอมส่งตัวเองเข้ามาในคุกก็เพื่อว่าอยากจะเจอพระเอกจริงๆ อยากเจอนายที่เป็น Joker และถ้าฉันเล่าประวัติสวยหรู นายคงไม่อยากจะเจอฉันตั้งแต่แรก ซึ่งไม่ว่าพระเอกจะโกรธนางเอกเท่าไหร่ เธอยอมรับได้ครับ แต่ขอพระเอกยอมรับเพียงแค่อย่างเดียว ยอมรับลูกในท้องของฉันด้วย ใช่แล้วครับ ลีเฉลยกับพระเอกว่าเธอตั้งครรภ์ลูกของเขาอยู่ นี่ก็เลยเป็นการเปลี่ยนมุมมองของพระเอกอีกครั้งหนึ่งว่าเขาในตอนนี้ครับตัดสินใจอย่างเด็ดขาดแล้ว ว่าเขาจะเลิกเป็นอาเธอร์เฟล็กและขอเป็น Joker ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ว่าแล้วครับ Joker ก็ไม่รอช้า จัดการปลดทนายสาวตนเองออกทิ้งในทันที แล้วแต่งตั้งตนเองครับเป็นทนายเพื่อว่าความให้กับตนเอง ก่อนที่ไม่นานหลังจากนั้นครับ วันพิจารณาคดีครั้งต่อไปก็ได้มาถึง การกลับมาของพระเอกในครั้งนี้เขากลับมาพร้อมกับชุดตัวตลกสุดที่รักเรียกเสียงฮือฮามากมายได้จากท้องถนนผู้คนทางทีวีต่างชื่นชอบการกระทำของพระเอกในครั้งนี้เป็นอย่างมากเขากล้าและบ้าบิ่นจริงๆและพอถึงตอนว่าความพระเอกก็พูดถึงความเหลื่อมล้ำของสังคมที่ว่าคนจนครับมักจะโดนคนรวยมองว่าเป็นตัวตลกคนที่มีอำนาจมักจะกดขี่คนที่ด้อยอำนาจเหมือนกับตอนที่เขาอยู่ในคุกครับเขามักจะโดนผู้คุมแต่ละคนเนี่ยรับน้องใหม่อยู่เป็นประจำจนฝ่ายอัยการเองถึงกับเถียงไม่ออกก่อนที่ไม่นานหลังจากนั้นครับพระเอกก็กล่าวปิดการพิจารณาคดีไปในทันทีเรียกเสียงฮือฮาไปทั่วทั้งโลกโซเชียลกระแสสังคมต่างๆครับออกมาพูดถึงเรื่องนี้กันใหญ่เพราะอีกไม่กี่วันข้างหน้าจะเป็นการชี้ชะตาแล้วครับว่าสรุปแล้วบทลงโทษที่แท้จริงของพระเอกจะเป็นยังไงบ้างแต่ก่อนที่วันนั้นจะมาถึงตัวของพระเอกครับจะต้องถูกส่งตัวกลับไปยังเรือนจำที่เขาเคยอาศัยอยู่และแน่นอนว่าการกลับมาในครั้งนี้ของเขาได้สร้างความไม่พอใจเป็นอย่างมากให้กับเหล่าผู้คุมต่างๆที่ถูกพาดพิงรับตอนที่พระเอกอยู่หน้าบัลลังก์มันอาจจะส่งผลต่อหน้าที่การงานของพวกเขาแต่ละคนได้เลยหากมีการพิสูจน์แล้วว่าสิ่งที่พระเอกพูดหน้าบัลลังก์นั้นเป็นความจริงผู้คุมแต่ละคนโกรธจัดเป็นอย่างมากจัดการลากตัวพระเอกครับที่เพิ่งมาถึงเนี่ยเตรียมพร้อมในการรับน้องใหม่อย่างจัดหนักจัดเต็มบอกเลยครับว่าการซ้อมพระเอกในครั้งนี้เป็นครั้งที่เขาเจอหนักที่สุดทั้งชีวิตที่ผ่านมาอาเธอร์นั้นถึงกับซึมไปเลยครับเพราะเขาไม่เคยเจออะไรหนักขนาดนี้มาก่อนและเท่านั้นยังไม่พอผู้คุมบางคนได้มีการพาตัวเพื่อนสนิทของพระเอกมาทำโทษอีกด้วยเป็นความโชคร้ายของนักโทษคนนั้นจริงๆสุดท้ายเขาก็ไม่รอดถูกเก็บไปต่อหน้าต่อตาของอาเธอร์เฟล็กซึ่งหลังจากเหตุการณ์ต่างๆมันเกิดขึ้นไปครับพระเอกนั้นถึงกับซึมไปเลยจนเหมือน JOKER คนดีคนเดิมครับไม่ได้อยู่ในร่างพระเอกอีกต่อไปแล้วจนกระทั่งหลายวันได้ผ่านไปครับการพิจารณาคดีครั้งสุดท้ายของพระเอกมันก็ได้มาถึงในวันนี้ตัวลีครับแต่งหน้าแต่งตัวอย่างสวยหรูเพื่อจะไปดูบทสรุปครั้งสุดท้ายของพระเอกว่ามันจะจบออกมาสวยงามมากเพียงใดและเมื่อตัวพระเอกได้เริ่มต้นว่าความเท่านั้นแหละเขาก็ยอมรับผิดต่อหน้าศาลทุกอย่างว่าสิ่งที่เขาทำไปครับมันผิดพลาดจริงๆสิ่งที่ JOKER เป็นนั้นมันจะส่งผลให้คนรอบตัวของเขาเนี่ยมักจะเจ็บตัวอยู่เสมอซึ่งถ้าไม่นับตัวเองครับตัว JOKER เองก็โดนมาหนักเช่นกันเพราะฉะนั้นครับตัวของพระเอกก็เลยขอประกาศกร้าวต่อหน้าศาลที่เป็นสักขีพยานให้ทุกคนได้รับฟังก็คือตัวเขาเองอยากเริ่มต้นใหม่เขาไม่ได้อยากกลายเป็น JOKER ของสังคมอีกต่อไปเขาอยากกลายเป็นเพียงแค่อาร์เธอร์เฟล็กคนธรรมดาคนหนึ่งครับที่ไม่ได้มีผลต่อใครทั้งนั้นอาร์เธอร์เฟล็กอยากเริ่มต้นใหม่ที่ไม่ใช่ JOKER อีกต่อไปพอลีได้ยินคำพูดนี้หลุดออกมาจากปากของพระเอกเธอถึงกับช็อกเลยศรัทธามากมายครับที่เธอเคยมอบให้ชายคนนี้มันสูญสลายหายวับไปกับตาในเสี้ยววินาทีและนี่รวมไปถึงสาวกคนอื่นของพระเอกด้วยที่ซ่อนอยู่ตามมุมห้องต่างๆทั้งหมดลุกขึ้นมาพร้อมกันครับแล้วเดินออกไปจากห้องพิจารณาคดีในทันทีเพราะว่าผิดหวังในตัวของพระเอกเป็นอย่างมากซึ่งอาเธอร์เองก็คิดในใจครับอย่างน้อยๆถ้าเขายอมรับผิดทุกอย่างเนี่ยโทษหนักน่าจะกลายเป็นเบาได้หรือเปล่าเขาได้แต่เพียงลุ้นครับให้ศาลประกาศคำตัดสินและผลมันก็ปรากฏเป็นเสียงเอกฉันท์ว่าพระเอกมีความผิดที่เขาได้ก่อลงไป และโทษสูงสุดของเขาครับก็คือการส่งไปคุยกับร่าม่วง และยังไม่ทันที่การว่าความในครั้งนี้จะจบลงไปจู่ๆเสียงระเบิดมันก็ได้ดังขึ้น แรงระเบิดมหาศาลได้อัดกำแพงของศาลจนแหลกเป็นเสี่ยงๆเพื่อที่ว่าคนกลุ่มปริศนาครับจะมาลากตัวพระเอกช่วยเหลือเขาครับให้พ้นจากพันธนาการให้ได้เร็วที่สุด และเมื่อพระเอกได้กลายเป็นอิสระเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จัดการครับเดินทางออกตามหาลีกันชุดใหญ่จนสุดท้ายพระเอกก็เจอเข้ากับเธอจริงๆ ซึ่งผลปรากฏว่าลีไม่ยอมรับในตัวพระเอกอีกต่อไปแล้วครับ สิ่งที่เธอรักพระเอกไม่ใช่ตัวเขาเป็นอาร์เธอร์เฟล็กแต่เธอนั้นหลงรักตัวของ Joker ต่างหาก ถ้านายไม่ใช่ Joker อีกต่อไป ก็ไม่มีเหตุผลครับที่นางเอกจะต้องตกหลุมรักชายคนนี้ พระเอกที่ได้ยินก็ถึงกับช็อกไปเลย ไม่คิดว่าจะได้ยินคำพูดนี้ออกมาจากปากของนางเอก และเมื่อสติของเขาหลุดแบบนี้ครับ ไม่นานหลังจากนั้น ตัวพระเอกก็ถูกตำรวจควบคุมตัวเข้าจนได้ จับส่งเข้าสังเตเดิมที่เดิมไม่มีผิด และการกลับมาในครั้งนี้ของพระเอก เขาได้ยินเสียงโห่มากมายมาจากนักโทษแต่ละคนที่ต่างก็ผิดหวังในตัวของพระเอกเป็นอย่างมาก ที่ยอมแพ้แล้วในฐานะของ Joker จะกลับมาเป็นอาร์เธอร์เฟกคนกากๆคนเดิมทำไม ในขณะที่พระเอกในตอนนี้ไม่สนใจอะไรอีกต่อไปแล้ว สิ่งที่เขาจะทำต่อไปนี้ครับก็คือแค่การพูดความจริง และไม่ขอเสแสร้งไม่ขอโกหกอีกต่อไป และความไม่สนโลกนี้ของพระเอกครับ มันได้ทำให้ชายปริศนาคนหนึ่งที่เป็นเพียงแค่วัยรุ่นติดคุกอยู่ ก็ไม่พอใจเป็นอย่างมาก จัดการหยิบของมีคมที่ตนเองซ่อนเอาไว้ครับ และพุ่งตัวเอาไปจิ้มพระเอกประมาณ 3-4 รอบที่กลางหน้าท้องอาร์เธอร์เฟลกครับล้มลงไปนอนกองกับพื้นในทันที หายใจโรยรินครับ และเพียงไม่กี่นาทีต่อมา เขาก็เดี้ยงคาที่ หลังจากนั้นครับนักโทษปริศนาคนนี้ก็จัดการหยิบมีดขึ้นมา เพื่อเพิ่มขนาดรอยยิ้มในแก้มตนเองครับ ปิดตำนาน Joker คนเก่า และกำเนิดกลายเป็น Joker คนใหม่อย่างเป็นทางการ แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็ตดจับลงแต่เพียงเท่านี้ ทีนี้มาเข้าสู่ช่วงพูดคุยหลังดูกันบ้าง หลังจากเรื่องราวในหนังเรื่องนี้ได้จบไป ประเด็นที่น่าสนใจสุดครับก็คงไม่พ้นเรื่องของตอนจบของ Joker ในภาคที่ 2 นั่นเอง ถ้าเรามาวิเคราะห์กันตั้งแต่ต้นครับ สิ่งที่อาร์เธอร์เฟล็กพระเอกของเรื่อง ต้องการจะเป็น Joker ก็คือ เขาต้องการมีตัวตนในสังคม อยากให้ทุกคนยอมรับในตัวเขา ซึ่งการที่เขาจะทำแบบนั้นได้ เขาต้องทำอะไรก็ได้ในสิ่งที่ตนเองอยากทำและ Joker คือสัญลักษณ์ของการกระทำแบบนั้น ซึ่งไอ้ความคิดนี้เนี่ยมันได้เผยแพร่ไปยังประชาชนคนจนชาวเมืองกอตแธมจนหลายๆคนครับก็เริ่มจะมีความคิดเดียวกันกับ Joker เป็นเหมือนการเผยแผ่ลัทธิ เป็นเหมือนโรคระบาดที่แพร่กระจายไปยังผู้คนอื่น แต่ใครจะไปคิดล่ะครับว่า พระเจ้าสำหรับคนจนอย่าง Joker เนี่ยดันเป็นเสือสิ้นลายไว้ในตอนจบซะแบบนั้น พระเอกบอกต่อหน้าศาลและต่อหน้าสื่อว่าเขาอยากจะกลับมาเป็นอาร์เธอร์คนเดิม คนปกติครับที่หลายๆคนนั้นมองข้ามเพื่อใช้ชีวิตอย่างปกติสุข มันก็เลยทำให้คนที่เชื่อในศรัทธาของ Joker ผิดหวังในตัวเขาถึงขั้นสุดครับ ลีที่เคยรักพระเอกก็เลิกรักเขาในทันที สาวกต่างๆที่เคยคลั่งไคล้ในตัวเขาก็เกลียด และโชคร้ายที่สุดของอาร์เธอร์ก็คือ สาวกคนหนึ่งในคุกครับที่ดูเหมือนว่าจะชอบเขาเป็นที่สุด ชอบการหัวเราะในแบบของอาร์เธอร์ ยังมาเป็นคนปิดตำนาน Joker คนนี้ ก่อนที่ชายปริศนาในคุกคนนี้ครับจะตัดสินใจ เติมรอยยิ้มที่แก้ม ซึ่งไอฉากนี้นี่แหละครับ มันเป็นการบอกคนดูอย่างพวกเราอย่างเป็นทางการแล้วว่า Joker ในจักรวาล DC ตัวจริง คู่ปรับตลอดกาลของแบทแมนไม่เคยเป็นอาร์เธอร์เฟล็กมาตั้งแต่แรก แต่กลับเป็นชายในตอนจบของเรื่องราว Joker 2 ต่างหาก ที่ในอนาคตอันใกล้บรูซเวนจะต้องมาประมือกับชายปริศนาคนนี้อย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้นั้นก็หมดเวลาลงแล้ว กระผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีครับ